สวัสดีครับ เรียนไปด้วยกัน Ep สามสิบ ฝากด้วยนะครับ
Education.
เพลง จำ ข้าม การศึกษา
Song. Although. Teacher. Example. Remember. Food.
บังคับ แม้ว่า ตัวเขาเอง
Enough.
ตรวจสอบ
Offer.
ตัวอย่าง
Across.
ขณะ
Force.
ครู
Himself. Air. Check.
อากาศ ความจริง เสนอ จอ
Truth. Moment.
สำหรับคนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ